เมนูใหม่ BEARHOUSE นมสดงาดำโมจินะครับเพิ่งออกสดๆร้อนๆนะครับก่อนที่จะไปเกาหลีเนี่ยก็เลยแบบหาอะไรอร่อยๆกินหน่อยเห็นว่ากงชาจะมาเปิดแล้วนะเดี๋ยวจะไปชิมให้ด้วยเกาหลีว่าเป็นยังไงกงชาทุกเมนูที่เกาหลี มาอันนี้สั่งหวาน50นะครับ หอม เดี๋ยวคนก่อนให้มันเข้ากัน นั่นคือแบบงาดำไปมันแบบเม็ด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 ละเอียดมากเลยถ้าดูตรงแก้วเนี่ยเห็นปะเวลากลืนอ่ะเราจะได้รู้สึกถึงผงงาดำที่มันค่อยๆติดคอลงไปข้างล่างจริงๆนะมันละเอียดอย่างนั้นเลยมันเป็นผงงาดำที่ละเอียดแล้วก็ หอมนุ่ม อร่อยอ่ะเดี๋ยวลองกินโมจิน่าจะอร่อยมากขึ้นนะฮะ ปึ้ง ดูไม่ขึ้น อร่อย feel แบบว่ากินบัวลอยงาดำนมสดอ่ะ ในรูปแบบของแก้ว อร่อยดี ทำยืด นี่โมจิงาดำมูนโมจิเขาอร่อยนะแก้วนี้ชนะขาดเลยวะ ชนะขาดเลยอร่อยมากทุกคน
หน่อยเนาะ
เท่าไหร่นะแก้วที่เป็นนมสดงาดำมูนโมจิเนี่ย149นะครับถ้าเกิดว่าเป็นนมสดงาดำ119 บาทเพิ่ม30 บาทแต่มันได้ความแบบ ความจึ้งความอร่อยเนาะ ดีมากทุกคนสามารถสั่งได้นะครับ Delivery ก็มีนะครับ ไปแล้ว